ลงมาดิ
ตีใหญ่นะ
ไปพื้นไปพื้นนะไปพื้นนะ
มีปืนไหม
ไม่มีปืนนะปืนนะปืนนะปืน
ลงมายืนให้หมด
รักเพื่อนเยอะๆรักเพื่อนเยอะ
ๆ
ไฟต้องรักเพื่อนนะ AD ใหม่ทุกคนนะต้อง AD ใหม่ทุกคนนะเนี่ย
รักเพื่อนเยอะน้อยเขาดึง
AD ใหม่ผมมี AD เก่า
มีดคมๆอ่ะพี่สอเปลี่ยนมีดเฟสสองอ่ะติดตัวจุกด้วยนะใครมีดคมๆอ่ะ
เนี่ยไม่พอพวกเลย
ไม่สองเนี่ย
มา
เริ่ม
อันนี้ไฟเดียวเหรอ
ตายดิวะ
ไอ้เจ๊
โอ้โห
จบแล้วเรียบร้อยปล่อยแม่งต้องเล่น
ตายแล้ว
มาชน
เยี่ยมงไปดิอีเพื่อนไหน
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ตายหนึ่งแล้ว
แค่หน่อยดิชุบตรงหลังบ้านเราอะ
ทะลุทะลุเลยทะลุเลยทะลุไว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 มาทะลุไวทะลุไวทะลุไวมาทะลุไวมาบ้านมาบ้านมาบ้านเขามาบ้านเขา
ทะลุไปทะลุร้อยทะลุร้อยทะลุร้อยไปเอาศพไปกักด้วยเอาศพไปกักด้วยบ้านหน่อยบ้านหน่อย
ไปบ้านเขาไปบ้านเขาหน่อยบ้านเขาหน่อยบ้านเขาหน่อย
บ้านเขามากัดบ้านเขารีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
มึงมีเพื่อนเพื่อน
โมงไปแล้วหนึ่ง
คนนึงได้ปะ
เปลี่ยนมีดได้แล้วเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดกี่ตัวเลยเปลี่ยนมีดกี่ตัวชกเปลี่ยนมีดกี่ตัวชกแบ็คหลัง
พี่ขอโทษพี่ไปเข้าห้องน้ำมา
ตายเหี้ย
ดึงเพื่อนหน่อยพี่เพื่อนตายเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราไม่ดึงเพื่อนเลย
ซีดต่อให้ว่ะเอาซีดว่ะไอ้เพื่อนตายเยอะดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อน
ยืนพี่ยืนพี่ยืนพี่
เขาจะทะลุมาเอาศพบ้านอ่ะแบ็คช่วยเพื่อนดิ
กลับเล่นตรงกลางกลับเล่นตรงกลาง
เอาศพเขามาศพเขามาศพ
เล่นตรงกลาง
เพื่อนมันเหลือ13คนมึงทำอะไรงงมึงไม่ดึงเพื่อนกันเลยเนี่ย
ไม่มึงไม่ดีกันเลยเว้ยไอ้เหี้ยมึงเออเว้ย
งอไฮไลท์กันอะไรแล้วมันดี
นะเขาชุบไว้เขาชุบหนักเขาชุบหนัก
ไอ้เหี้ยชุบออย
เว้ยเหี้ยเคลียร์
ได้ชุบออยเลย
เฮ้ยมันชูออได้เหรอ
กลับบ้านเขากลับบ้านเขามากลับบ้านเขามากลับบ้านเดี๋ยวกูเคลียร์หลังบ้านให้กลับบ้านเขานะแต่กูกลับมานะ
เล่นศพด้วย
เอาหลังเอาหลัง
กลับบ้านเขานะกลับบ้านเขานะ
เอาตามหลัง
ออเลยว่ะชุบออ
เขาชุบออนะเขาชุบออนะ
เอาหนึ่งพี่ได้
เกียร์ผมเกียร์ตรงผมเกียร์
มัน
เล่นหลังบ้านเขาได้บ้างกันอ่ะ
ไม่กลับบ้านเขาเอาศพเรื่องกลับมาไอ้เหี้ย
ชุบได้บ้างชุบได้บ้างชุบได้บ้างพี่แบงบังบอลแป๊บ
ให้กูเคลียร์ให้เย็นๆกลับบ้านเขาเอาศพกลับมา
ไอ้เหี้ยหมู
กลับมากูเคลียร์หมดเลยเนี่ยกลับมากลับมาเฮ้ยมึงช่วยกูล่นศพหน่อยครับปะโหลมันเฟมอย่าไหลให้
ดึงศพหน่อยเอ้ยดึงศพรักเพื่อนหน่อย
ทะลุบ้านมันทะลุบ้านเกียร์หน่อยมีดเกียร์
เลยดิหลังแอนหลังแอนแน่
เล่นไปเล่นไป
ปล่อยขึ้นไปเล่นปล่อยขึ้นไปเล่นปล่อยขึ้นไปเล่นเดี๋ยวมา
มาแล้วครับบังบอลมาแล้วครับ
ฝั่งนี้พี่ยูกลับมา
เขามาเพื่อนแล้ว
เอาศพประกาศลงร่มฝั่งนี้ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาหาเขาได้ป่ะตรงบิกินอ่ะตรงบิกินอ่ะ
แดงนะตอนนี้ย้ายศพมาเสาแดง
รถมันก็ชุบบนรถดิครับเฮ้ย
ไม่ใช่กูบอกให้เล่นศพไอ้ควายมันต้องเล่นตรงนี้ถูกแล้วนะให้เล่นศพเอาไอ้โง่
ก็เราตายเลยอยู่นะ
เกิดเขาเกิดแอบกักดิเฮียมึงฟังกูดิเล่นศพมาเล่นศพหลังบ้านลงมา
เพื่อนเราไต่เยอะนะ
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่
มาเหยียบศพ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 มาเล่นศพ
พี่หลังกลางไหนพี่ข้างหลังพี่
ศพเอานะเล่นศพ
ฮะมันถีบกูแตก
สบายเยอะสบายเยอะ
กูตีเต็มหัวมันไม่ตาย
ส่งต่อส่งต่อส่งต่อมาส่งต่อมาเอาไกลอีกเอาไกลอีก
ข่วยเหอะไอ้เหี้ย กูตีดึงตัวมันไม่แตกไอ้เหี้ย แม่งถีบกูตายกูจะหลุด ภาพเหี้ยอะไรมันเนี่ย แล้วเพื่อนเราแบบ เพื่อนเราโอ้โหเหี้ยพอไฟจริงไม่มีปืนแม่งไม่มีสภาพเลยวะ เปลี่ยนมีดแทงยาวไปหม่งไม้กันเยอะจัดอะผมเห็นนะ เฮ้ยปล่อยหลังทำไมอะซิลจะปล่อยหลังดิ โดด เยอะ โอ้
ดี
ทรงไม่มีเลยว่ะคนดู อยู่ที่6 ศพเลยนะดันมาชุบคนหนึ่งได้ปะ โอ้ ขาอ่อนนี่ฮะ สวย เคลียร์เกิดหมดสวย สวยสวยจัด เฮ้ยระวังมุมร้อยนะ โอ้ความหวังกู ความหวังกูสวยน้อง
ชุบทองนะ
ตรงนี้เนี่ย ตื่นขึ้นมาเร็วเร็ว
สวยมากสวยมากสวยมาก
เฮ้ยตรงรถอะพี่หวังอะตรงพี่หวังอะช่วยหน่อย
ไม่รู้ใครตีไปเลย
มา
เหี้ยอะไรวะมึง
ตีแม่งทิ้งดิตีแม่งทิ้งดิ
ไม่ฝั่งตรงข้ามแต่เขาอยู่ในตัวเขาก็เป็นผู้ชายไอ้เหี้ยเออช่างมันช่างมันช่างมัน
ตอนนั้นตะกี้มันหน่วง
สวย
ตะกี้มันนี่ตะกี้
เรื่องหายเรื่องหายครับ
ป่วยอะไรขยะ
ฟังนะเขามาทะลุแดงหนึ่งตัวนะ
ไม่มึงไม่มาเอาศพเพื่อนข้างๆเพื่อนนอนอยู่ข้างๆมึงไม่เห็นศพกันเหรอวะเหี้ย
เล่นเลยไปเล่นเลยไปเล่นเลย
มันเพิ่งโดนผู้หญิงเอ้ยโอ้โห
เลยมึงออกเลยด้วยกันนะเล่นเป็นโซนนะเล่นด้วยกันนะไม่งั้นไม่ไหวนะ
บ้านนี่กลับบ้าน
เพื่อนตายหมดเลยเนี่ย
ไอ้กูแยกกลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้านมาเหยียบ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 ใจเย็นกลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้านนี่แล้วกลับบ้านมาเหยียบดิ
เอาไปตุ่มนะเข้าไปตุ่มนะ
เอา23นะ23แล้ว
มาเหยียบศพมาเหยียบศพ
ตอนหลังได้ย้ายไปเลย
มาเหยียบศพศพเป็นสิบศพเป็นสิบกลับบ้านมาเหยียบมาเหยียบ
วิ่งไปอย่าวิ่งไปถึง
สวย
หัวใจกูกลับมากลับมากลับบ้านมากลับบ้านมาเอามาปล่อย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 ไปเล่นไปเล่นไปเล่นปล่อยปล่อยใครอ่ะหัวขาวปล่อยดิ
ดีตะกี้ก็หน่วง
แต่มาเหยียบมาเหยียบศพพี่เลยคือเราชนะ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 เรา
สวยมากสวยมาก
กูไม่ได้สั่งอ่ะมึงอย่าอินเย็นด้วยมึงอย่ากักโง่มึงเชื่อกูดิมันต้องเคลื่อน
ทุกเขาแค่คนสองคนนะให้เขาเรียนนี้นะเมื่อกี้จริงๆเราคุยมาแล้วเขาจุ๊บอ๋อ
แต่เมื่อกี้แบ็คบุ
โคตรนายแก๊งใหญ่มาไหวฟ็อกซี่สวยอยู่แย่น้องทะลุมาชุบ
ไม่กักไอ้ตรงนั้นอ่ะคือกูจะให้เคลื่อนศพไม่ใช่ถ้าเกิดทำหลายบ้านมันจะมั่ว
กูก็ไม่คิดว่าเขาจะชุบอ๋อ
เออไม่คิดว่าเขาจะชุบอ๋อไม่ลงทุนจัดเลย
เกิด
อันนี้หมอมาชุบป้าหรือว่าไงอ่ะ
ไม่ได้แล้วจริง
เอาชุบคนเดียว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 
ไอ้เหี้ยบ้า
ตีนเหี้ยอะไรของมึงเหรอเหี้ยฝีมือไม่มีเหมือนพวกหัดเล่น
บิกิน
บิกิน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 ไม่ลงไหม
พลิกจริงคนดูพลิกจริงโคตรดีไอ้บิกินไป
ยูไอมันหน่วงมากเลยเป็นไรวะ
ไอ้บิกินไปบัฟเฉยเลยคนดู
ที่หน่วง
ก็หน่วงนะอุ้มก็หน่วง
ได้หน่วงกันหมดเลย
เออพี่บอลอยู่ดีๆฝั่งเขาผู้ชายเดี๋ยวพี่เอาชุบเอาชุบเอาชุบ
มาป่ะ
พิมพ์ข้อความก็หน่วงนะ
ยิงแจ้งเลยมันเฮ็ดใช่เหรอครับ คือใครอะครับฟ็อกซี่
พอแล้วบอกเขาพอแล้วนะตัวของเขา
บอกเขาไปอันนี้ก่อน
ของเขาว่าเปลืองไอ้เหี้ยทุกองทุก
อะไรอ่ะสักอย่างอ่ะ
เขาใช้ชุบเอาทุกไฟเลยนะ
ของคุณมาเยอะว่ะ
เอาเขาไปเนี่ยเขาไปอะไรวะ
ผมยาวชื่ออะไรเหรอครับฟ็อกซี่
มา LK อ่ะ
ยูอีเหรอครับ หรือว่าอันนี้ปะโลมาปะ
ล้านไหน
วันละล้าน
เลยเขาบอกไปสภาเลย
วันละล้านโอ้โหเขาลงทุนจัดอ่ะ
เจอกันสภาเจอกันสภา
เตรียมตัวคุยกับโอเคต่อเลย
เอาอะไรมันเอาเราตายเลยมัน
จะเล่นกับ LK เหรอพี่
พี่ขอคุยนิดนึงได้ไหมครับบังบอลอยู่ไหมครับ
ได้เลยพี่บอล
พอดีว่าตอนพี่เอ้ยตอนผมไปเซ็ตของที่เลเวลอะครับ MK เขาเดินมาหาผมแล้วบอกว่า เมื่อวาน ใน
รู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วเนาะโอเคจัดไป
ไม่มันเป็นอย่างนี้บอลคือ
ครับ
เราไฟกันอยู่หน้าคุกถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วเนี้ย MK มันมาจอดรถ
ไปด้วยดิพี่
เออใช่ผม
มาจอดรถเลย
ใช่ผมก็พูดไปแบบนั้นเลยใช่ครับ
เขาคิดว่าเป็นเขาเพราะชุดมันชมพูแดงๆเหมือนกันก็
เออใช่ใช่ผมพูดไปแล้วครับผมบอกเขาแล้วว่าเฮ้ยแล้วพี่ชายมาอยู่ในไฟอ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะแบบสับสนอยู่แล้วอ่ะแล้วจะมาดูทำไมประมาณเนี้ยผมพูดไปอ่ะ
อย่างเงี้ยมันเอาไปแจ้งสภายังไงก็ไม่โดน
เออผมก็ว่าอยู่ครับ
พี่ก๊อฟด่าพ่อด้วยประเด็นอ่ะ
เออ
แต่ถ้าเราไปแจ้งเขาน่าจะโดนบำเพ็ญ
ผมก็เราแค่อธิบายฟัง
ไม่ต้อง
ปล่อย
ปล่อย
มันน่าจะมาเอาของเข้ามาโนเรา
มึงฟังนะ มึงอย่าโจทย์หลายเจ้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยLK ก็จะกระตบมึงใจเย็น
ที่มันเอ็กอีกอะไรอีกโจทย์มึงเป็น10อะตอนนี้มึงโดน
ไอ้เหี้ยมึงใจเย็นดิเราจะฟวิงเขาไม่ใช่เขามาฟวิงเรามึงใจเย็น
MK มันไอ้นี่เขาให้เราใส่สีแดงมึงไม่เห็นเหรอใจเย็น
เออใช่
ฟังนะไอ้เหี้ยเปาโลมันเด็กกระโปรงไอ้เหี้ยมึงต้องคุยกับพี่ตีเหี้ยริ้วล้อ
เฮียตีเขาไม่ตีเราหรอกเชื่อกูดิ
ใช่ครับ
เฮียตีอะ
เราแค่อธิบายในมุมเราไว้ให้เขาฟังก็พอ
ใช่ครับใช่ใช่
แค่คุยกับพี่ตีอะ
ไอเชียร์บอลมาเรเบลล่างเร็ว
กำลังไปครับกำลังไป โอ้ย
เปาโลมันเด็กกระโปรงไอ้เหี้ยเนี่ยคุยกับพี่ตีก็รู้เรื่องแล้ว
ที่จีถือว่าให้พวกมึงได้จูงกันหน่อยแต่ไฟเมื่อกี้มันก็ถือว่ายื้อเกินไปพวกมึงให้มันยื้อเกินไป
ไม่เมื่อกี้โดนชุบอถ้าไม่โดนชุบอปิดแล้ว
เรากลับตกเกาะกองเดียวเลยเมื่อกี้
ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะชุบออย
เขาหมดไปเยอะนะ3 วัน 3 วันทุกไฟเลยนะ
ริวเปล่าริวใช่ไหมครับน้องไม่ค่อยพูด